สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้ที่คิดถึงที่รักกัน ขอบคุณมากที่ติดตาม ขอบคุณมากที่กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาดีๆ ขอบคุณมากจากใจจริงๆนะคะ โอ้ยหิวข้าวทีนี้ อืม รักมากก็เจ็บมาก ทนไปก็เสียเวลา ทนไปก็เสียใจ ไปดีกว่า คนเจ้าชู้ ยังไงมันก็ไม่เลิกเจ้าชู้ วันหนึ่งคุณจะเสียใจ จะไม่เจอคนที่รักแท้ ไม่เจอคนที่รักคุณจริง ผู้ชายนี่ก็แปลกอะตอนที่เขารักเขาใส่ใจ เสียงเย็นชา เสียงไม่สนใจ วันที่เขาจะไปแล้วมาร้องไห้มาเสียใจแล้วก็ใส่ใจ มันสายเกินไปนะ คุณจะต้องรักษาตอนที่เขารัก อย่าเย็นชาใส่กันนะแล้ววันหนึ่งคุณจะเสีย ฝนเป็นคนที่รักใครรักจริง แต่ถ้าฝนทำดีรักใครรักจริง ถ้าเย็นชาหรือว่าไม่สนใจหรือว่าปล่อยวาง วันหนึ่งคุณจะไม่ได้ฝนแบบนั้นกลับคืนมาอีก จำไว้นะว่าถ้าใครรักอย่า ผู้ชายนี่ก็แปลกอะตอนที่เขารักเขาใส่ใจ เสียงเย็นชา เสียงไม่สนใจ วันที่เขาจะไปแล้วมาร้องไห้มาเสียใจแล้วก็ใส่ใจ มันสายเกินไปนะ คุณจะต้องรักษาตอนที่เขารัก อย่าเย็นชาใส่กันนะแล้ววันหนึ่งคุณจะเสียชีวิตคนเราไม่ถึงร้อยปีสร้างความดีไว้บนโลกนี้นะ ชีวิตคู่เป็นสิ่งที่สำคัญจับมือไปด้วยกันอย่าหันหลังใส่กันอย่าเย็นชาวันหนึ่งคุณจะไม่ได้คนดีๆกลับคืนมา คุณจะร้องไห้คุณจะเสียใจเขาอาจจะไม่กลับคืนมา รักษาไว้นะจ๊ะถ้า อยู่ไม่ถึงร้อยปีวันหนึ่งเราก็ต้องจากไปจะช้าจะเร็วเราก็ต้องไป สร้างความดีไว้บนโลกเถอะอย่าทะเลาะกันอีกเลย หันหน้าเข้าหากันนะคะรักกันไว้มากๆก่อนเราจะจากโลกนี้ไปนะคะ